เอาแล้วกัญชาล่ะกัญชาล่ะมันยาเสพติดนะเอาเสรีเลยเหรอ
อ้าว ต้องรู้ว่าผมได้ดูดมาหกสิบปีแล้ว อ่าสิ่งไหนเนี่ยเอาเอางี้ดีกว่า เชื่อไหมว่าเขาดูดกันมาเป็นจะเป็นพันปีแล้วนะปู่ย่าตายาย
มันเป็นยาเสพติด
ถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเนี่ยเขาคงจะห้ามตั้งแต่ไอ้ยุค ยุครห้ารหกมาแล้วหรือ
เอาแล้วเด็กๆล่ะป๋าเด็กๆล่ะ
เด็กๆไม่รู้จักห้ามเขาเลยบุหรี่มึงยังยังห้ามได้เลยอ่ะเหล้าก็ยังห้ามได้อย่าไปกินที่โรงเรียนนะมึงอย่าไปดูดในโรงเรียนนะ
เออ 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 เออ
ก็ห้ามได้แล้วทำไมอ่ะ
เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องห้ามใช่ไหม
มึงต้องมาอ้างเพื่ออะไรอ่ะเพื่อยึดเครดิตกัน
เออ เออ
เพื่อไม่ให้นี้ได้กลัวแม่งจะเด่นกว่าหรือเปล่า
เอางี้ผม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 พูดงี้ได้ไหมที่ป๋าพูดเนี่ยมันเป็นโอกาสธุรกิจของคนตัวเล็กๆทั้งนั้น
ใช่ไง
ที่จะทำให้เขาลืมตาอ้าปากได้
โอ้ทุกพูดพูดถูกมาก
ใช่ไหม
นั่นแหละอย่างนี้ไงเนี่ยเมื่อเราเห็นว่าประชาชนได้เนี่ยต้องส่งเสริม
เออ เออ
ไอ้สสคนไหนถ้ามึงมาพูดคัดค้านแสดงว่ามึงเนี่ย ใจไม่กว้าง
โอ้โหนี่ไม่ต้องถามเลยนะฮะว่ารอบหน้าเลือกพรรคอะไรนี่ผม